เดแขนมาพ่อลุงสิผูกแขนให้บานเนี่ยฮ่าฝ่ายเส้นนี่เปรียบดังเทวาเฮ้ยโอ้ยหนอเปรียบดังเทวดามิงแม้นของเจ้า
เอางดเฮ็ดหยังอยู่เนาะ เป็นหยังเอาคือได้ผูกแขนให้ล่ะ
อย่ามีแนวโอ้ยหนอก็จะแม่นฟ้าวสอถดอกล่ะนี่ก็ได้คนเฮ็ดหยังอยู่กับบ่เบิ่งไว้ห้วย
โอ้ฮ่าฮ่าสันนะว่าต่อรถสัน
เอาฮอดใส่แล้วละบัดของหัน
มิงแม่นของเจ้าน่ะเอา
สันดัวมักสอลาย
ว่าไปว่าไปสันเอา
ของเจ้าอย่ามีแนวมาเข่าของจัดไรอย่ามาฟ้าเทวดาเป็นหัวล้อมคือฝ่ายผูกแขนนี่เด้ออายุวันโนสุขังพลังเอาไปบันขี้ดื้อใหญ่น่ะ
ทาเว้ย โอ้ เขาท่าแท้แล้วคำบอกน่ะ
เข้าท่าดัวมีหยังล่ะโก้กากมาแต่ไกลแท้
สิให้เจ้าไปเป็นผู้ปกครองโรงเรียนให้จะข้าวหนาวยายคิมไปบ่ไหวพะนะ
ไปบ่ได้แล้วเอาสิไปหาหม่องซื้อแนวเฮ็ดเฮียนเฮ็ดลงจอดรถเอาอยู่น่ะ
มาสิได้น้ำหาเจ้าหมูออกคอกนี่แท้เอาเจ้าสิไปซื้อหยังกะว่า
เอาสิไปซื้อเหล็กมาต่อบ้านทั้งสิเฮ็ดโรงจอดรถไหมเนี่ยได้เหล็กแล้วก็สิไปนำหาหม่องเพิ่นเฮ็ดโรงงานหลังคาเหล็กที่เพิ่นเฮ็ดเป็นหลังคาโค้งๆได้อันแหม
ตั้งใจสิไปซื้อใส่เหรอวะบัดเนี่ย
มืดตึ๊บสิบ่ซอดขอนแก่นผู้เรือล่ะเฮ้อ
สิไปฮอดหยังไกลแท้ว่าอยู่นี่บ่ฮู้ติเอาแถวบ้านเฮาก็มีวะ
เอามีอยู่ติคิม
นั่นว่าแล้ว
ว่าหยัง
ว่าเจ้าสิบึกกันแล้ว
ไว้เว้ามาเปียงคันหู้น่ะหึ
อยู่อำเภอภูเขียวเฮานี่เด้เอาโรงงานเมืองทองหลังคาเหล็กน่ะ
เมืองทองหลังคาเหล็กว่าติคิม
แม่นาวผู้ผลิตและจำหน่ายแผ่นหลังคาเหล็กร้อน760 ร้อนซีแพ็คย่ำโค้งกันศาสตร์โค้งดมโค้งแอนหลังผลิตตามขนาดและความยาวตามเฮาสั่งมีทุกเฉดสีราคากระถูกเริ่มต้นแค่เม็ดละ55
อืม อืม อ่า โอ้ อือฮึ
บาทรับประกันสูงสุด12
โอ้
ปีพุ่นน่ะ
โอ้ว่าสั้นติคิม
สันวะ
สิได้ยากเล่นหาซื้อเหล็กอีกคือเก่าละบัดน่ะ
จอดมองเดียวกันนี่แหละเมืองท้องหลังคาเหล็กเพิ่นจำหน่ายทั้งเหล็กโครงสร้างหลังคาชุบกันว่าในผลิตจากเหล็กกล้าที่เป็นเหล็กรีดเย็นเคลือบกันสนิมด้วยกันว่าในยากต่อการเกิดสนิมทนต่อสภาวะอากาศยืดอายุการใช้งานมั่นใจทั้งสร้างผู้สั่งและผู้อยู่อาศัยอยากได้ขนาดสันยาวสันใดเพิ่นผลิตให้ทันทีผลิตอยู่กับหันเลยบ่ได้สร้างจากหมองใดมาขายต่อราคาเพิ่นจังถูกทั้งเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมกล่องแบนทุกชนิดเหล็กตัวสีทุกขนาดราคาเริ่มต้นเมตรละ45
เออ โอ้ อืม เออ โอ้ ใช้งาน เออ อืม เออ โอ้ เออ
บาทเท่านั้นแหละเอา
ตาโถ
โอ้ยตื่นเบิด
สุดยอดเลยคิม
ปาดกับปาดโพดปาดเหลือเว้ย
แล้วโรงงานเพิ่นอยู่ไสก็ว่า
เพิ่นตั้งอยู่หมู่บ้านพลอยไพลินอำเภอภูเขียวเฮาเนี่ยอยู่ถนนภูเขียวเกษตรสมบูรณ์ออกจากอำเภอภูเขียวไปทางเกษตรสมบูรณ์ประมาณ2
อืม โอ้
กิโลเมตรอยู่ซ้ายมือโทรสอบถามเพิ่นก่อนก็ได้เบอร์
เออ
086-863-1977 นะเอา
สั้นก็เอาจังซี่ซะคิม
จังแล้ว
พาเอาไปสร้างเหล็กสร้างหลังคานี่ก่อนแล้วเอาสิเลยไปโรงเรียนน้ำโตให้
เอาสั่นเดียว
สั้นดัว
เอาไปกับไปสั่นน่ะ
ป้าสั่นยัง
ย่างก่อนเจ้า